สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเชื้อเห็ดนะครับ กำลังแพ็คของส่งลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูสีของแต่ละเชื้อเห็ด มาเบิ่งนะครับด้วยว่าแต่ละเชื้อเห็ดเนี่ยนะครับจะมีสีแตกต่างกันแนวใดนะครับ อันนี้สูตรของจารย์ศรีจะมีความพิเศษก็คือ เฮาสิได้สีธรรมชาติของเห็ดชนิดนั้นๆ เลยนะครับ จะสามารถแยกออกเลยนะครับว่าสีนี้คือเห็ดอะไรนะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับเด้อ ไล่มาจากทางขวานี้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับลองทายเบิ่งนะครับ อันนี้จะเป็นสีของเห็ดระโงกนะครับ รวมกันทั้งเห็ดระโงกขาวแล้วก็เห็ดระโงกเหลืองนะครับ นี่ครับ จะมีลักษณะสีเป็นแบบนี้นะครับ ออกเหลืองนิดนึงนะครับเนาะ นะครับ นี่ ต่อไปมาทางนี้ครับ ตัวนี้ให้ทายครับ เป็นเห็ดเผาะนะครับ เห็ดเผาะนะครับ นี่ก็เป็นเห็ดเผาะแล้วก็ผสมเห็ดผึ้งลงไปนิดหน่อยนะครับ เป็นสูตรนะครับ ต่อไป ตัวนี้ครับ อันนี้จะเป็นเห็ดรวมนะครับ เห็ดรวมก็จะมีหลายชนิดนะครับ ทั้งระโงก ตับเต่า ผึ้ง ก่อ ไค แคน หน้าวัว หลายๆ ชนิดนะครับ ที่เก็บได้นะครับ ก็จะมารวมกัน ตัวนี้สีก็จะไม่เข้มเท่ากับเห็ดเผาะเลยครับเด้อ ตรงนี้ครับ อันนี้เป็นเห็ดปลวกนะครับ เห็ดปลวกสีก็จะขุ่นกว่าเห็ดระโงกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็กลิ่นจะหอมกว่านะครับ ถ้าเราลองดมกลิ่นนะครับ กลิ่นของเห็ดปลวกจะหอมกว่านะครับ ถ้าเป็นเห็ดระโงกก็จะออกเปรี้ยวๆ นะครับ กลิ่นเปรี้ยวๆ หน่อย อันนี้ก็เป็นเห็ดเผาะนะครับ ไล่มาหาเห็ดอย่างอื่นบ้างครับผม นี่ระโงกนะครับ ทายไปด้วยกันครับผม มาตัวนี้เป็นเห็ดก่อนะครับ เป็นเห็ดก่อ สีของเห็ดก่อจะคล้ายๆ กับเห็ดผึ้งนะครับ นี่จะคล้ายๆ กัน เห็ดก่อกับเห็ดผึ้งนะครับ จะคล้ายๆ กันครับ สีจะออกเกือบเหลืองๆ นิดนึงนะครับ แต่ตัวที่จะเหลืองเยอะหน่อยนะครับ เหลืองเยอะหน่อยก็จะเป็นเห็ดตับเต่านะครับ ตับเต่ากลิ่นจะหอมแล้วก็สีจะเหลืองเข้มๆ ด้วยนะครับ นี่คือเห็ดตับเต่านะครับ นี่ก็คือลักษณะของสีของแต่ละเห็ดนะครับ เมื่อเราทำการหมักนะครับ ผ่านกระบวนการของสูตรของจารย์ศรีนี่นะครับ แล้วจะออกมาเป็นสีเห็ดที่เป็นสีธรรมชาติเลย สามารถที่จะแยกแยะออกเลยนะครับว่า สีนี้คือเห็ดอะไร เอาครับ เราดูสีของเชื้อเห็ดไปแล้วนะครับ สามารถแยกแยะออกได้เลยว่าสีไหนคือเห็ดอะไรนะครับ ทีนี้มาดูข้อดีเพิ่มเติมนะครับของการใช้สูตรนี้นะครับ ก็คือสามารถเก็บไว้ได้นานนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าเชื้อเห็ดเนี่ยเราใช้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้นานประสิทธิภาพก็จะลดลงตามกาลเวลานั่นเองนะครับเนาะ ครับผม สามารถเก็บไว้ได้นานนะครับ เก็บได้อย่างน้อยนะครับ 6 เดือนถึง 8 เดือนนะครับ หรือเป็นปีเลยก็ได้นะครับ โดยการเก็บไว้ในที่ร่มไม่ให้โดนแดดนะครับ อย่างตัวอย่างที่ผมจะให้ดูนะครับ ตัวนี้ผ่านมานะครับประมาณ 8 เดือนแล้วนะครับ เราจะสังเกตยังไงครับว่ายังใช้ได้ นี่แหละครับ คือสีของเขาจะยังเป็นสีเหมือนเดิมอยู่ ตัวนี้เป็นเห็ดรวมนะครับ เป็นเห็ดรวม เห็นไหมครับ สีเขาจะลักษณะยังเหมือนเดิมอยู่ ทีนี้นอกจากเราสังเกตสีแล้วนะครับ เราจะต้องดูด้วยว่าเชื้อยังเดินยังวิ่งยังมีชีวิตไหมนะครับ นี่โดยสังเกตที่ขวดครับ ถ้าหากว่าขวดมันมีการบุบการเบี้ยวแบบนี้นะครับ แสดงว่าเชื้อมันยังไม่ตายนะครับ เชื้อยังทำงานอยู่ เห็นไหมครับ อย่างขวดนี้นะครับ มันจะบุบนะครับ นี่ก็คือเชื้อยังไม่ตายนะครับ แต่ก็อย่าลืมครับ เราใช้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ มันอาจจะเสื่อมตามกาลเวลา แต่ตัวนี้เห็นไหมครับ ขวดจะบุบนะครับ จะบุบจะยุบลงไป เพราะว่าเชื้อเดินอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้านะครับ ท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ นี่คือสูตรเฉพาะของจารย์ศรีขี้เล่านะครับ ในการทำเชื้อเห็ดนะครับผม สวัสดีครับ